อ่าจะไก่อ่าจะปีกไก่ทอดน้ำปลานะปีกไก่ทอดน้ำปลาจะเป๊ะอัวลีนอนะจะนอจะยาปีกไก่นะจะนอจะยาเอ่อ kooj tis qaib นะ kooj tis qaib kib xyaw nab plas นะคะอ่าจะนอจะ kooj tis qaib กูต้องมันจัวหูหูรอนะ kooj tis qaib จะตอนน้ำปลาแต่นอจะประมาณนี้ชาชาตูนะจะตอนน้ำปลาประมาณนี้ออเดียนะออเดียตอนของนอนะอ่าตอนน้ำปลา ขอนอย่อรสดีนะขอนอเจรูท้ายคุรีรสดีนะ อ่าดีนอนะเจกูยมว่าเนื้อ นวดมุลุนะเจ้าลงทัดเตนะเจมันเนื้อนวดจ้ะนะ มันเนื้อนวดนวดนวดจะเจียรีประมาณนี้อ่าเก่าจีรีหนึ่งเก่านาทีนะเจไปมารีเจ้าละกี้นะมาเจ้าละกี้นะนอนะนี่เนาะไก่ทอดน้ำปลาเจโอ้ยยงหยีนะซะนะอยู่บุอยู่เลยเต้นนอเจ ลีนอเจเชตื้อชาเจ้าหยีเจ้าบ้านะนอเจกูอยู่ไก่จะปีกไก่ละนอเจอยู่คนที่หนึ่งก็ชิ้นบ้าซะนะอ่าเจกูอยู่เรากี้อ่า kooj tis qaib นะปีกไก่ทอดน้ำปลาตัวไปใช้นะกี้ดีนอนะจะมังนอเจียเจประมาณนี้หนึ่งเก่านาทีเจกูมาอีดอกกี้นะ เจกูอยู่ละกี้เจkooj tis qaib นะเวลาอยู่อยู่กี้อาจีจะอยู่จุดอ่าเปิดแก๊สนะอ้วลูกกระทะก่อนนุกุกูจะนะเราเอก่อนกุกูจะอยู่มาที่จอจอแล้วนะจอจอจอนะก็จะกูลูกกระทะกุกูตุ้มมั่วขวัญเตอนะจะกูจอจอแล้วนะ อ่าไปอยู่ละกี้kooj tis qaib นะจอจอจอนะ จอจอจอใจตอก็อย่าจอกุกูจะนะ ที่เราจะเจ้านะต่อจะก็จะจอต่อก่อจอจ้อนึกุกูจะมาดิมัวจะkooj tis qaibจะละจอนะ kooj tis qaibกูตุ้มหมักเตาลีประมาณนี้ อ่าหนึ่งเก้านาทีนะดูว่าหมักตอนหนึ่งเก้านาทีนะจะอยู่ละกี้นะอยู่ละกี้จะเขาลูกเยียนะเราไปใช้นะ จะเจ้ากุ๊กกูนะจะกูตุ้มมัวจะkooj tis qaib ต่อหันนะ จะจะเจ้ากุ๊กกูจะมามัวต่อเนาะเขามามาดอนะเขามามาดอเจกับนูตีเสียจะเอ่อจอค้าจอค้าหาตีเสียอยู่มาลีมันนูดอนะนูที่ลีจีรอลูกกระทะนะที่จีรอลูกเยียนะที่นั่นนะ อ่า kooj tis qaib นะคะเป็นปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะ nó nè chị này tứ giá hảo chị này tứ biết chuyện nè chị cũng muốn nữ à đo tàu nè mà mà đo mà mình chỉnh đi nó nè à mà mà đo mà mình chỉnh nó nữ thế li chị ê thì chị tao cho nó mà thì chị tẹt cho nó thế cho cho phải cú cú nè cho phảiกลางซะนะnóจะchoไฟกลางเพื่อจะนึกมามาเสียก็จะไฟแรงจะใส่ใส่ที่นึกกุ้งเนี้ยจะนึกเสียเขาเปล่านะจะมามากี้ดีเนาะนะ Nó nè chị cũng tứ ký chị đã ra đi nó nè sai xe chị có sắp lại đi nó nè chị xìa nó chị cũng là tua két chị cũng lo đào nó có sai nè hay chị trong đi chả nó nè Tiav lawm na, kuv cov ปีกไก่ทอดน้ำปลา na, kuv cov kooj tis qaib kib xyaw nab plas no na, ces tiav los ces ntxim qab npaum li no na. Ces nej paub hais tias menu no ces yog yus mus noj hauv rab a has na ces poob li ntawm liประมาณ li tsib caug los xya caum npaj na, ho tej lub rab a has dang dang ces twb yog ib puas tawm npaj ntawm no ces twb yog xya yim tus kooj tis tiam na. Yog noj hauv rab a has ces twb ib puas tawm npaj los muaj na. Ces no kuv yuav nyuam qhuav yuav los yog kuv yuav cov kooj tis qaib nyuam qhuav yog nees nkaum tsib npaj xwb na. Ces roj thiab kab thiab cov nab mas, cov xos mab khwv thej li no xwb na. Ces toj nthus ces tej zaum ntshe twb tsis txog li ntawm plaub caug npaj na. Khe no, ces leej twg nyiam kuv li clip video no ces pab กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม rau kuv na. Lwm hnub kuv thiaj muaj กำลังใจ los ua clip ต่อไป rau peb saib ua ke na. Kuv cov kooj tis qaib ces อร่อย tshaj plaws na, li no xwb na.